สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ กับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับ หรือว่าแอดลิงโกนะฮะ ตอนนี้ก็เรามาเอ้ยเรามาอยู่กับเกม BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น กับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะสำหรับ Events นี้นะก็เป็น Events วงผสมเนาะแม่แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ผมเข้าใจผิดนึกว่า Events ต่อไปจะเป็นวง MyGO นะฮะ แต่พอวันนี้ได้เห็นรายละเอียด Events แล้วปุ๊บ แม่ฝันสลาย <laughs> นึกว่า MyGO Only ไม่ใช่นะครับ เป็น Events ผสมเนาะก็คือว่าจะมีตัวละครจากวง MyGO นะสองตัวละคร วง Afterglow อีก สอง ตัวละคร แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครมาจากวงไหนวะ นึกไม่ออกอะลืมแล้ว <laughs> อ๋อ ใช่ Morfonica นะครับจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะอ่ะเริ่มต้นอย่างแรกเลยครับนะ ก็กล่องของขวัญไม่มีอะไรแจกนะฮะ ก็เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะ ก็เราอินประจำวันไม่มีอะไรหรอก <laughs> อ่ะส่วนโปรคูณสองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เอาเป็นว่าอยู่ตลอดแล้วแหละครับ คงไม่ได้เอาออกแล้วแหละเนาะก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะ อ่ะไม่รีวิวแล้ว <laughs> ขี้เกียจเนาะอ่ะต่อไปก็คือเรื่องของเพลงใหม่ครับนะ เพราะว่า Events นี้จะเป็น Events ที่มีเพลงใหม่มาหนึ่งเพลงนะครับ Events นี้เป็น Events ที่วง MyGO นะฮะเป็นผู้รับ cover เพลงนี้เนาะเพลงนี้มีชื่อว่า Fair and Beyond นะครับ เป็นเพลงประกอบอนิเมะเรื่องนารูโตะนินจาจอมคาถาภาค Asian Kung Fu Generation โอ้โห ไม่เคยดูครับภาคนี้ <laughs> เคยดูแต่ภาคแรกสุดแล้วก็ภาคสองเนาะแล้วก็หยุดดูไปเลยครับนะ แล้วก็นารูโตะชิบูเดนมั้งประมาณนี้ อันนี้ผมเคยดูมั่งตอนสมัยช่องแก๊งการ์ตูนเนาะเออ มันก็เลยแบบว่าภาคใหม่ๆนี่ อันนี้ขออภัยด้วยไม่เคยดูครับนะอ่ะระดับความยากครับ Easy แปด Normal สิบสี่ Hard ยี่สิบเอ็ด และ Expert ยี่สิบเจ็ด เลย เพราะฉะนั้นเล่น Hard เถอะครับสำหรับผมไม่ไหวจริงๆสำหรับ Expert เนาะอ่ะทดลองฟังดูกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
急いで絞り取って外れる足だけど前よりずっとさ遠くへ奪い取って。
อ่ะให้ฟังแค่นี้พอแม่พอน้องโคโมริเป็นคนร้องแล้วนี่ไม่ก็ดูคุ้นๆนะ แต่มันนานมากแล้วแหละ เคยดูหรือเปล่าว่าภาคเนี้ย เออไอภาคอ่า Asian Kung Fu Generation อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้มาจากข้อมูลของเพจ BanG Dream Thailand เนาะก็ประมาณนั้นแหละเขาเขียนแบบนั้นนะเนาะอ่ะโอเคก็จัดไปครับซื้อมาเลย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วอ่ะมาต่อไปก็คือเรื่องของรายละเอียดของตู้กาชากันแล้วกันมาดูกันดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ นี่ครับโอ้โหหูก็ตายหูก็ตายกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า Event นี้เนื้อเรื่องก็คือเหล่าสาวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง อ่าทากินะครับแล้วก็อานอนรวมถึงเอ่อจะมีทางด้านของซึกุชิจังแล้วก็ใครอีกวะรันมั้งไม่แน่ใจนะครับมาทำงานในร้านกาแฟของซึกุมินะฮะแล้วก็ธีมครั้งนี้ก็คือธีมชุดน้องกระต่ายนะครับแม่เรียกว่า <laughs> เออเสียดายทำไมทำไม ต้องเป็นอานนท์ด้วยวะเนี่ยน่าจะเป็นโทโมรินะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารายละเอียดการ์ดมีอะไรกันบ้างเหมือนเดิมนะครับถ้าเราสุ่มครบห้าสิบ roll เนี่ยจะการันตีการ์ดห้าดาวหนึ่งใบแน่นอนแต่ไม่ใช่หน้าตู้นะฮะก็คือลุ้นลุ้นลุ้นล้วนแหละครับว่าคุณจะได้การ์ดหน้าตู้หรือว่าการ์ดหลุด rate นะอ่ะมาอะไรกันครับ เริ่มต้นคนแรกนะครับก็คือทางด้านของน่าจะเป็นทากินะฮะทากิจาก อ่านี่ไงทากิจริงๆด้วยนะครับนะนึกว่าซูกุซึกุมิจัง <laughs> ทากิจังนะครับจาก MyGO นะเป็นการ์ดห้าดาวการ์ดยิ้มเนาะ skill ก็คือ boost คะแนน หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะนี่ก็ตามนั้นแหละครับชุดกระต่ายก็ถือว่าพอเข้ากันได้นะสำหรับทากิจังเนาะส่วนอันนี้ก็นั่นแหละครับทากิที่กำลังบริการ ร้านกาแฟของซูกุมิจังนะครับกำลังเสิร์ฟกาแฟให้กับลูกค้าส่วนไอคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือซูกุซูกุชิจังจาก Morfonica นะอืม คนต่อมาครับซูกุมินะอันนี้ซูกุมิแน่นอนนั่นไงถูกต้องด้วยนะซูกุมินะครับการ์ดยิ้มเนาะก็ skill ก็คือ boost คะแนน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีแล้วก็เพิ่มเลือดให้อีกเจ็ดร้อยห้าสิบหน่วยนะส่วนชุดก็ตามนั้นแหละครับหูกระต่ายเช่นเดียวกันนะส่วนอันนี้ก็ลักษณะและเนี่ยก็จะเป็น อ่าซึกุมิจังกำลังคุยกับทากิเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องงานแหละครับผมไม่ได้แบบมาจูจีอะไรหรอกนะเพราะอย่าลืมว่าทากิเนี่ยมีโทโมริจังอยู่แล้วนะครับอืม อ่ะและคนสามครับก็คือทางด้านของซึกุชิจังนะแหม Events นี้อันตรายนิดนึงนะเนี่ยเพราะว่าตัวละครที่ชื่อเหมือนจะเกือบเกือบคล้ายกันนะมาอยู่ใน Events เดียวกันก็จะลำบากนิดนึงนะทั้งซึกุมิและก็ซึกุชิเนาะอ่ะส่วนนี้คือซึกุชิจังจาก อ่า Morfonica ครับเป็นการ์ดยิ้มการ์ดสีดาวนะ skill ก็คือ boost คะแนน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะนี่สุดชุดก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันนะก็เป็นหูกระต่ายนี่แหละเนาะ ส่วนภาพนี้ก็นี่แหละครับแม่พนักงานซึกุชิจังก็ถือว่าน่ารักนะครับนะยิ้มร่าร่าเริงเลยทีเดียวเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับอ่ะต่อไปก็คือเรื่องของชุดเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ นี่ไง <laughs> น้องกระต่ายทากิจังครับแม่เรียกว่าโทโมรินี่อืมเลือดกำเดาไหลแน่ๆนะครับนะไม่รู้ว่า โทโมริจังเนี่ยไม่รู้ว่าชอบทากิหรือเปล่าแต่ว่าก็แบบเออ น่าจะประมาณนี้อะเนาะอ่ะนี่ครับโอ้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้วะเนี่ยอ่ะสักครู่ เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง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 อ๋อนี่ไง เออลืมเลื่อน <laughs> ลืมเลื่อนเออนี่นี่โอเคเป็นปกติแล้วแม่ ตั้งนานดีนะที่ดีนะที่เพิ่งสังเกตเห็นเออโอเคมาต่อครับน่าจะโอเคแหละแม่นี่อ่ะชุดของทากิจังนะครับก็จะประมาณนี้อะเนาะก็ใส่หูกระต่ายนะครับเป็นหูกระต่ายแบบชุดดำหูกระต่ายดำเนาะส่วนชุดก็จะแบบมีขาวสลับดำแล้วก็มีชมพูมั่งประมาณนี้นะนี่ก็ถือว่าใช้ได้กันนะครับนะอืม
秋祭りがあるんだ。ともりを誘ってみようかな。
แหมไม่รู้ว่าโทโมริจะชอบใจหรือเปล่าแต่ผมบอกได้เลยว่าชอบมากนะครับ <laughs> อ่าคนสองครับก็คือซึกุมิจังซึกุมิจังซึกุมิเนี่ยหูกระต่ายจะแบบหูตกนิดนึงเนาะอ่าแต่ชุดเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับนะก็คือสีดำผสมขาวมีสีออกชมพูอ่อนนิดๆด้วยนะนี่
みんなで栗拾いに行くんです。持ち物のチェックリスト作らなきゃ。
อ่ะประมาณนี้ครับนะแล้วก็คนสุดท้ายครับก็คือซูกุชิจังครับจาก Morfonica นะนี่ซูกุชิจังก็จะประมาณนี้นะนี่เหมือนกันเลยชุด
観葉植物って可愛いよね。お家にもたくさんあるんだ。
อ่ะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะก็เหมือนกันนั่นแหละเนาะอ่ะโอเคก็ใครสนใจใครแพ้พวกสาวๆหูกระต่ายก็เชิญสุ่มได้เลยนะเพราะว่ายังไงเนี่ยไอเติมเงินคูณสองก็มีอยู่ตลอดแล้วแหละเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับ โอเคมีตั๋วฟรีอยู่ประมาณสามใบไม่สุ่มกันแล้วกันเพราะสุ่มยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีแหละ <laughs> เกมเนี้ย เอ้ยอ่ะภาวนาตัวมันได้ยากครับ อ่ะต่อไปก็คือเรื่องของรายละเอียด Events กันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ
キーボード。
Events ในครั้งนี้นะครับจะจบวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนาะก็มีเวลาปั่นแค่ แปด วันนะอ่าประมาณนี้พร้อมกับนี่ครับ <laughs> ทากินะฮะที่กำลังบริการกาแฟให้กับเราอยู่เนาะอ่ะมาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับของรางวัลนะ ถ้าเราเก็บแต้มครบเอ่อสามหมื่นแต้มก็จะได้อ่าเป็นลันจังโอเคผมคิดถูกจริงๆด้วยลันจังจาก Afterglow นะครับเป็นการลูกไฟสองดาวเนาะเอาไปฟรีๆกันนะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ ห้าหมื่น นะเราก็จะได้เป็นสติกเกอร์ทากินะครับแบบรับกาแฟอะไรไหมคะหรือว่ารับน้องกระต่ายคาเฟ่ไหมคะประมาณนี้เอาไปเล่นกันหนึ่ง อี เอ นะครับนะแบบฟรีๆเลยเนาะและแน่นอนครับของรางวัลประจำ Events นี้นะครับถ้าเราเก็บแต้มครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น เราก็จะได้เป็นการ์ดน้องอานนท์นะครับนะอานนท์โตเกียวเนาะเป็นการ์ดลูกไฟเนาะสามดาวครับแค่นั้นแหละโอเคเรียบร้อย มาอ่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกของรางวัลจากการทำภารกิจเนาะเพราะว่า Event นี้จะเป็น Event ที่เราต้องทำภารกิจเนาะถ้าเราเก็บเอ้ยถ้าเราทำภารกิจครบจนครบสิบ mission ก็จะได้ป้ายภารกิจเนาะส่วน อี เอ็กซ์ นี้ก็ช่างแม่งครับไม่เอา <laughs> เล่นมาจะแปดปีแล้วไม่เคยทำได้ครับไม่ไหวจริงๆอ่ะเนาะมันยากนะเนี่ยนี่ครับภารกิจเอ่ออย่างที่เห็นเนาะยิ่งทำก็ยิ่งได้ของนะอืมอ่ะมาดูทางด้านของ skill กันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะทางด้านของน้องอานนท์เอ้ยอานนท์จังนะครับนะก็เป็นการ์ดสามดาวจาก MyGO นะนี่เฮ้ยอานนท์หูกระต่ายก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะเออมันแบบว่าดูดีมากเลยทีเดียวเนาะนี่โอเคก็อ่า skill ก็คือ boost คะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีเนาะอ่าเป็นการ์ดสามดาวนะแต่ว่าภาพการ์ดนี่ถือว่าสวยสวยแบบคุ้มอ่ะเอาจริงคุ้มเลยนะครับนี่อ่ะแล้วก็สุดท้ายครับเป็นทางด้านของรันจังนะจาก Afterglow ครับสองดาวเนาะแต่ว่าก็หูกระต่ายของน้องรันจังเนี่ยก็ไม่เลวนะเออก็น่ารักดีเหมือนกันนะนี่เป็นการ์ดสองดาวการ์ดลูกไฟนะครับ skill ก็คือ boost คะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาแปดวินาทีแล้วก็เพิ่มเลือดให้สิบเพิ่มเลือดให้อีกสามร้อยหน่วยนะนี่แต่ว่าการ์ดอานอนนี่ก็นั่นแหละครับประมาณนี้เราลองคิดดูกันครับว่าถ้าเราเปลี่ยนจากอานอนเป็นโทโมริจะเป็นยังไง ผมคิดว่านะทากิน่าจะแบบเลิกกับเราหัวใจวายแน่นอนนะครับ <laughs> รู้ๆกันอยู่ว่าทากิชอบโทโมริมากแค่ไหนนะเอออ่ะประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็ภารกิจรีวิวไปแล้วส่วนแต้มนี่เราสามารถที่จะแบบแลกของได้เนาะก็เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะโอเคเรียบร้อยครับอ่ามีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วแหละเนาะต่อไปก็คือเรื่องของการจัดทีมครับ
練習中。
困った。
อ่ะ Event ในครั้งนี้นะครับจะเป็น Event วงผสมเนาะก็จะมีทางด้านของ Afterglow มี Morfonica แล้วก็ MyGO เนาะก็ MyGO เนี่ยจะมีสองตัวละครก็คือน้องอานอนกับทากิจังนะส่วน Afterglow นะครับจะมีรันจังกับซึกุมิจังเนาะส่วน Morfonica มีคนเดียวก็คือซึกุชิจังนะซึ่ง Event เนี้ยเป็น Event การ์ดยิ้มแต่ว่าน่าเศร้านะครับที่น้องอานอนเนี่ยผมไม่มีการ์ดยิ้มเลยนะฮะทั้งสามดาวสี่ดาวห้าดาวไม่มีเลยต้องเอาการ์ดสีอื่นมาช่วยแทนนะส่วนทากิก็สี่ดาวห้าดาวไม่มีนะก็เลยต้องใช้การ์ดสามดาวมาแทนเนาะทำให้ Event เนี้ยตัวโคตร the แบกเลยก็คือสองตัวละครนี้นี่แหละครับเพราะว่าทั้งซึกุชิจังเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ซึกุชิซึกุมิเออซึกุมิจังกับทางด้านของรันจังเนี่ยเป็นการ์ดห้าดาวทั้งคู่เลยเนาะก็เลยกลายเป็นตัว the แบกเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของน้องอ่าซึกุชิจังจาก Morfonica เป็นการ์ดยิ้มเนาะก็มาเป็นตัว support เสริมด้วยนะก็แล้วกันนะประมาณนี้นี่คือการจัดทีมของ Event ในครั้งนี้ครับก็ดีที่สุดแล้วแหละเนาะโอเค อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปรีวิว
どこでだっていつも通りよ。
Event เนาะก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ BanG Dream จะไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรนะ นอกจาก Events ใหม่แล้วก็เพลงใหม่แค่นั้น ก็ต้องรอดูในช่วงของใกล้ๆปีใหม่ครับว่าจะมีกิจกรรมแจกอะไรกันบ้างนะ อาจจะเป็นแปะเอียปีใหม่ก็เป็นได้อะไรประมาณนี้หรือว่าแจกเพชรเนาะส่วนปีหน้าตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยก็น่าจะมีอะไรที่แบบข้อมูลมากยิ่งขึ้นรวมถึงวงใหม่ของวงซากิโกะนะครับหรือว่าวงเอ่อมุยโมจิก้าเนาะโมจิก้าก็กำลังจะใกล้มาแล้วนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปในช่วงประมาณ สามสี่ เดือนนี้เนาะสำหรับเกม BanG Dream นะโอเค ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับนะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Event ครั้งถัดไปกันแล้วกันนะ ก็กับผมจิ๊บ SakuraNene นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ และขออภัยในช่วงผิดพลาดในช่วงแรกๆของคลิปนี้ก็แล้วกันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะก็แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ โอเคลาไปก่อน สวัสดีครับ